อ้าวอ้าวเปิดคลิปแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง อืมเพชรเอก ชาแนล นะครับผมก็คิดอยู่นะครับจะเอาช่องไหนเพราะว่าผมมีหลายช่องเหมือนกันนะครับผม นะก็เอาเพชรเอก ชาแนล นะครับผม นี่ครับมาด่านนี้ เย้ได้ด่านได้ด่านนี้แหละมา มา ผมจะสู้ สุดใจกล้าสุดแรงล่าไม่ใช่เหรอ เพลงอะไรก็ไม่รู้นะแต่รู้แค่ว่าอยู่วงวงวงไม่บอกด้วยกันวงไทยเนี่ยแหละครับ วงแบบชาวร็อกนะครับผม วงชาวร็อกไทยนี่ครับผมทุกคนน่าจะรู้จักนะ ที่แบบผมยาวๆนะครับผม ผมไม่กล้าบอกนะครับกดติดลิขสิทธิ์นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมพูดทำไมนะครับผม ครับปืนพกเนี่ยแหละ จำจ้านที่สุดในย่านน้ำนี้แล้วครับ แจ่มที่สุดในย่านนี้ไอ้แหลก ตลอดเลยเนี่ยโอ้โหกวนผม นั่นไง อ้าวหูเด้งตลอดเลย TikTok เป็นอะไรกับผมเนี่ย TikTok เนี่ย ไว หู TikTok มันเด้งมันกวน ผมมากเลยครับ แล้วก็กวนท่านผู้ชมที่ดูช่องผมเลยนะ ผมไม่ค่อยชอบ TikTok สักเท่าไหร่เพราะว่า เขาจวนกวนท่านผู้ชมนะครับผมกำลังจะได้ข่าวสาร เกี่ยวกับ Call of Warzone Warzone อะไรก็ไม่รู้โอ้ตอนนั้นจะได้สองตัวอยู่แล้วทำไมมันขึ้นเป็นจังซี่ ว้าวเอาค่าได้หนึ่งตัวพร้อมกันเลยนี่ ผมยิงมั่วนะครับถ้าใครปาระเบิดควันมาเนี่ยผมยิงในควันมั่วเลยนะ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ผมยิงมั่วนะอย่าให้ผมยิงนะ ยิงมั่วเลยนะครับผม โอ้โหเล่นแบบนี้แล้วใครมันจะสู้ได้ ผมสงสารตัวเองนะครับเนี่ย โอ้โห สู้ครับสู้สู้สุดใจสู้สุดแรงล่า สู้สุดใจกล้า ปืนนี้ผมเลือกมาแล้วนะครับเนี่ยเป็นปืนที่ damage แรง เข้าไปกัน กลัวครับกลัว กลัวเป็นลำดับหนึ่งเลย สตูเนี่ยผมกลัวตายครับกลัวตายกลัวตาย อ้าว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  เออ ฮันแน่ นั่นไงตายเลยฮันแน่เยอะแม่ เป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วครับปืนพกมันสู้ไม่ได้หรอก ปืนพกบ้านไหนครับมันสู้ได้ เออนี่ กล้ามาเหยียมดีนัก กล้ามาเหยียมกับสองคน ใครปาระเบิดความมาผมยิงมั่วนะครับผมบอกให้นี่ยิงลาย เรียงไปเลยนะครับผมยิงเรียงไปเลยนะ ผมยิงเรียงมาเลยนะเนี่ย ครับอันดับสามโอเคยังดีอยู่ สงสัยที่เหลือจะสั่งหารไม่ได้เลยนะเนี่ย ผมรู้สึกแหวงแหวงนะ ผมรู้สึกแบบหวาดระแวงแหวงแหวงคิดมากไปหรือเปล่าหมอ ไหวไหวไหวโอ้โหมาข้างหลัง ข้างหลังแบบนี้โดนครับ โดนผมโดนผม โดนผม บึ้มไว้หวาดระแวงแวงแวงคิดมากไปหรือเปล่าหมอ อุ๊ยจ่อปืนเลยนะเนี่ยปืนจ่อปืนครับ หันแน่รอบกัดไม่รู้ตัวเลยนะ รอบกัดใครก็ต้องโดนคืนแหละครับ โดนคืนไปบ้างแม่ เอาแต่รอบกัดผม หันแน่ หันแน่ทำอะไรวะหนุ่มเอา ฮ่า ฮ่า บุ้ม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 โอ้โหยิงซะไม่เลือกเลย ยิงไม่เลือกหน้าวาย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 มาผิดฝั่ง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 นี่พี่น้อง ผมรู้ครับทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ นั่นไงวิ่งฉลุยไปเลยนะวิ่งฉลุย แล้วผมก็ตายเลยนะ วิ่งฉลุยไปเลยครับแล้วผมก็ตายไปเลยนะฮะ ตายได้ยังไงครับเนี่ยอันดับสามโอเคยังดีอยู่อย่างน้อยก็ได้ขึ้นปกแล้ววะ เออนี่ไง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 บินไปสองเลยบินไปสองเลยบินไปสองเลยบินไปสามเลยบินขึ้นสวรรค์ไปซะ อื้ออื้ออื้ออย่ามาห้าวอย่ามาห้าวกับพี่อย่ามาห้าวกับพี่อย่ามาห้าวกับพี่ อย่ามาห้าวกับพี่อย่ามาห้าวกับพี่ พี่นี่สั้นก็จริงนะ แล้วทำไมคุณยาวเหรอ ผมว่าน่าจะอันดับสองนะพวกผมยิงไปหลายตัวเหมือนกันนะเมื่อกี้ แล้วหูรัวปืนไม่โดนอะไรครับนี่ยิงอะไรเนี่ยโอ้ยิงอ่อนจังเลยเนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นอาวุธแบบพิเศษนะโอ้มันเป็นพวก ระยะประชิดแบบนี้นะ อยากได้จังเลยอ่ะก็มาต่อยแบบต่อยหน้าแผะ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 เลย โอ้ อันดับสามครับเยี่ยมยอดเลยนะเราผมหนีเป็นไงครับตรงนี้เป็นหมาสามตัว สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย ผมเป็นนักล่าผมเป็นนักฆ่าระดับสี่สิบเจ็ดนะครับ อืมก็ของจริงอะเนาะ ไหนดูเมื่อกี้สิมันจะกรีดมือใช่ไหมน่ะ กรีดมืออีกแล้วหรือเดี๋ยวก็เจ็บอีกโอ้ยบ่อยากเห็นมันเลย เจ็บเลยบอกเจ็บเป็นจังสัน เป็นจังซี่ ก็จะเป็นจังซี่ เออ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แมกกาซีน อีกแล้วเหรอฮะปืนใหม่ ไหนขอดูซิขอดูซิฮะ เอ็ม โฟร์ อ๋อไม่ได้ปืนใหม่ปืนแต่งแต่ ทำไมอ่ะ กล้องใหม่ว้าว ว้าว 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 มังกรสองเหรอสเก็ตโอ้โหสเก็ตสเก็ตโอ้โหเอาเอาเอาไปเล่นเลยเอาไปเล่น เอ โฟร์ เนี่ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วปืนนั้นไม่เอาแล้ว ติดตั้ง เอ็ม โฟร์ ไปเล่นเลยอืม เอ็ม โฟร์ น่าจะแจ่มน่าดูนะครับนะครับ เอ็ม โฟร์ ก็ใช้ได้นะไม่เกี่ยวกับคุณภาพปืนนะครับผมนี่นะโอ้โหคุณภาพปืนไม่เกี่ยวนะครับใส่ได้หมดนะครับผมไม่เกี่ยวใส่ได้หมดนะครับคุณภาพปืนเนี่ย เสียงยังดังเลยตบมือทำไมเนี่ยโอ้ ครับผมก็นะคลิปนี้สิบนาทีนะครับผม เล่นแมตช์นี้จบแล้วนะครับผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับสำหรับช่องเพชรเอก ชาแนล โหซูมได้ไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะครับอยู่ไกลอยู่นะไกลอยู่นะ แต่ร้อยนัดไกลกว่านะครับเป็นกล้องที่ไกลมากๆโคตรไกลอ่ะร้อยนัดผมอ่ะกล้องแบบโอ้โห น่าจะมีเลเซอร์ติดตามตัวด้วยมั้งครับน่ะเป็นไงโหอย่างเฟี้ยวครับ เฟี้ยวเงาะมากๆเฟี้ยวเงาะไปเลยนี่ มียิงเลยนี่ยิงเลยนี่ เขามีสองครับ เขามีสองผมมีหนึ่ง เขามีสองผมมีหนึ่งแฟร์ไหมครับทุกคน ไม่เออ ใครมาจะแฟร์ อืม โอ้โหเล่นข้างหลังอะครับ แล้วอย่างหนึ่งปืนผมมันปืนกาก ปืนกากนะครับนี่ไม่ใช่ปืนสไนมารอดักเลยอะแล้วตอนนั้นมันก็คือหมดร่างคงกระพันแล้วอะ หมดร่างคงกระพันชาตรีพอดีเลย อันนี้คือกล้องสอง เล่นรอบกัดนะครับผม เอาเด็ดเล่นรอบกัดนะ ใครจะสู้ได้ครับ พอดีกันเลยพอดีกันเลยพอดีเลยพอดีเลย เล่นแต่รอบกัด เดี๋ยวเจอผมรอบกัดบ้าง ฮ่าฮ่าเล่น อีกแล้วอ่ะโอ้โห เล่นแบบนี้ผมก็ไม่ไหวนะครับ มา โอ้โห ปาระเบิดเข้ามาในห้องมันมันรู้อะว่ารู้ว่ามัน จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เหมือนรู้เลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจอรอบกัดบ้างก็ ตายเหมือนกันครับ เล่นครับสองเล่นสอง ผมต้องหันปืนอีกไงผมต้องหันปืนอีกทีนี้มันก็ไม่ได้ละ ผมต้องหันปืนอีกทีนี้มันก็ช้าๆนะครับผมช้า หรือเกิน ผมว่าทางนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว ดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ต้องไป เล่นรอบกัดอย่างเดียวเลย รอบกัดบ้างเลย เห็นครับอย่างน้อยก็ฆ่าได้แต่ทำไมผมจะคิดว่าผมฆ่าศูนย์อยู่เนี่ย ผมอันดับสี่เลยเหรอผมอันดับห้าเลยเหรอ เอ็ม โฟร์ เอ วัน มันก็ไม่ค่อยช่วยแล้วมั้ง เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันไม่ดีนะครับผม อุ้ย ก็จะชักปืนขึ้นมายิงปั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 งเลยเนี่ย ตอนแรกนี่ก็ก็จะชักปืนขึ้นมายิงโป้งปังโป้งปังนั่นแหละครับ ปืนกลครับ ผมรัวปืนชุดนี้ใส่ โอ้โหแล้วหมามาเลยอ่ะคือหมามันโกงนะครับผมคือหมาแบบกัดครั้งเดียวคือตาย หมากัดครั้งเดียวคือตาย ตายไม่เหลือซากเลย ธนูอะไรอ่ะ มีแรงจังอ่ะ โอ้โห ส่งหมามาให้ผมยิงก่อน แล้วผมก็ แล้วผมก็โดนรัวปืนใส่ วุ้นนวมอะไรมาแรงจังเลยเนี่ย โอ้ขี้เกิงอ่ะ ขี้เกิงเอาทาสามเหมือนกันเลยพอๆกัน อืมนี่ไงเราเล่นแต่รอบกัด อันแน่ ไม่รู้ก็ไม่ใช่แล้วอันแน่ ปึงปังปึงปังเอ้า sniper เล่น sniper ครับ เขาเล่น snipe นะ เพราะฉะนั้นผมจะลองไปทางนี้ดู ถ้าเจอก็คือแบบโอ้โหตกใจเลยนะครับผม ไปทางนี้ดีกว่านะครับไม่อยากอยู่คนเดียวเปลี่ยวๆไม่ชอบ เปลี่ยวๆพี่ไม่ชอบจ้า เรายิงพี่เลยนะ เล่นแต่รอบกัดใช่ไหม อุ้ยอุ้ยเจ้านี้รอบกัด แล้วโอ้โหโดนโดนรัวให้ใส่โดนรัวปืนใส่ครับแต่อย่างน้อยก็ฆ่าได้ เล่นรอบกัดครับผมก็ต้องเล่นรอบกัดแล้ว คือกระเสระเบิดมาไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับ อย่างน้อยไม่ตายมันก็อัมพาตนะ ก็เออ เล่น sniper ใครจะสู้ได้ครับ โอ้โห ต้องเล่นแบบลูกผู้ชายนะครับมันถึงจะแบบสุดยอดนะครับผม ต้องเล่นแบบลูกผู้ชายเย้ โอ้เล่นอะไรอ่ะ เล่นแบบโอ้โหไม่ป้ากันเลยอ่ะ เอาทำไมออกไม่ได้เนี่ยโอเค เอ็ม โฟร์ มันก็ดีแล้ว โหวตอันนี้ดีกว่า เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ ห้าห้าใครมันจะโหวตอีกได้เนี่ย อันนี้ yes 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 อย่างน้อยด่านนี้มันก็น่าจะเป็น ดวงชะตาของผม <laughs> อย่างน้อยนะครับด่านนี้มันน่าจะช่วยผมได้ อย่างน้อยด่านนี้น่าจะช่วยผมได้นะ ผมว่าแมตช์นี้นะครับ ถ้าใครเล่นลูกซอง ผมบอกได้เลยนะครับ ลูกซองนี่ โหดนะครับ แต่ถ้าคนเล่นไม่เป็น คือแบบ โอ้โห อ่อนอย่างกับกล้วยไปเลยนะครับผม ซิมมาปะ ดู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  ดีโดกัน ดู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  ต้องวนต้องเดินวนด้วยนะครับ ไม่งั้นหลบกระสุน ไม่งั้นกระสุนมันจะโดนนัดหลายตัวนะครับผม ต้องแบบ เวลาเรายิงเนี่ยเราต้องอ้อมไปซ้ายอ้อมไปขวาด้วยนะครับ ไม่งั้นนะ มันจะโดนกระสุนหลายนัดแล้วมันจะตายเร็วนะครับผม นี่ครับ ต้อง เอียงแบบเมื่อกี้ด้วยนะ ไม่งั้นนะครับผม มันจะโดนกระสุนเยอะแล้วมันจะ ฆ่าง่ายตายง่ายนะครับผม เดี๋ยวไปจัดการที่โรงรถก่อนเลย คงไม่มีใครคิดว่าเธอยังอยู่ที่โรงรถหรอก แต่ว่าผมคิดครับ อย่างหนึ่งด้วย เธอจะไปอยู่ด้านบนหรือเปล่า เธอจะแอบหนีไปอยู่ด้านบนไง ไม่ ไม่มีเว้ย ใช่หรอ ยิงปืนล่อครับ ไม่ได้ไง ผมก็ต้องไปกระโดดลงไปครับ อือหืออือหือ เอียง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 มาซ้ายเอียงมาขวาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ใช่อย่างนี้โอ้โห มันไม่ทันครับมันไม่ทัน คือแบบมันลุมลุมเลยนะครับ อันนี้คือลุมเลยอ่ะลุมเลยอ่ะลุมเลยยังไงผมก็ตายครับ <laughs> คือเล่นปืนเก่งแค่ไหน แต่ถ้าลุมก็ไม่เหลือครับ ตายครับตายอย่างเดียว เหมือนเมื่อกี้ครับลุมก็ไม่เหลือแล้ว ครับกระสุนมันจะโดนตัวไม่เยอะนะครับผม กระสุนมันจะโดนตัวแค่ไม่กี่นัดนะ ไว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 โอ้โหแล้วผมเพื่อแบบมันวิ่งอัตโนมัติทะลุออกมาตรงนี้เลยนะเออโอ้มันแล้วมันไม่สนใจผมอีกนะ ไม่สนใจอ่ะ เล่นปืนพกให้เก่งครับก็แบบนี้แหละ โอ้โหแบบโอ้ สี่เลยเหรอ โอ้ดูสี่เลยเหรอ อุ้ยลุมเกินไป เกินไป ก็จะเกินไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุมนะโดนลุมโดนลุมแต่ผมฆ่าฆ่าฆ่า อืมผมบอกให้นะผมไม่ไว้ชีวิตนะถ้าจะฆ่าถ้าจะแบบถ้ามาหาผมขอไม่ไว้ชีวิตนะฮะผมฆ่าตายอย่างเดียวนะฮะ แต่ตายไปเสีย จะได้ไม่ทรมาน ถอดของซะจะได้ไม่ทรมาน โอ้ย วู้ อืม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 โอเคครับอย่างน้อยก็ตายละ ยิงรอก่อน โอเคครับไม่ไม่ไม่ได้รอแล้วไม่ได้รอแล้ว แล้วสไลด์เลย สไลด์ขึ้นไปบนกัน จอห์นฮัทโอ้โห แล้วจอห์นฮัทมาจากไหนนะครับผมพูดอะไรเนี่ย พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย จอห์นฮัทอะไรวะ คนอื่นเขาก็ว่าจอห์นฮัทคืออะไรวะ เขายังไม่รู้เลยครับจอห์นฮัทแปลว่าอะไร เขาไม่เข้าใจแล้วนะครับว่าผมเนี่ย เป็นคนที่ไม่ ไม่รู้นะครับจะพูดอะไรก็พูดออกมาพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้นะที่ผมพูดออกมา หนักตรงนี้ครับ เข้ามา ถ้ากล้าก็เข้ามา ไม่เห็น เห็นไปก็บอกปืนครับ รีบขึ้นครับคนที่มีจะมีใครฆ่าคนตาย หนีก่อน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 ไป หนีก่อนหนีก่อนแล้วยิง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  ลูกซองคือถ้าไม่ได้ไม่เป็นนี่ก็แบบอ่อนหัดไปเลยนะครับอ่อนหัดไปเลยนะ คือแบบอ่อนหัดไปเลยนะครับผม ผมฆ่าด้วยปืนพกนี่คือแบบสุดยอดที่สุดแล้วนะ คือแบบแบบโอ้โหใครมันจะฆ่าไปด้วยปืนพกวะ ใครมันจะฆ่าคนที่มีปืนกลด้วยปืนพกวะ ต้องมีฝีมือมากๆนะครับนะ ถึงจะทำอย่างนั้นได้อะต้องมีฝีมือมากๆ แล้วแบบโอ้โหรัวปืนใส่อะ เอ็ม วี พี หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมยังนำดับสอง ว้า sniper ครับ คือแบบ sniper เนี่ยอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าคนเล่นไม่เป็นคืออ่อนหัดนะครับผมและอย่างหนึ่งเวลามันซูมเนี่ย มันซูมใช่ไหมครับมันซูมแล้วมันซูมแบบยังไงอ่ะ มันซูมช้านะครับผมนะมันต้องไปตั้งค่าอีกนะครับผมแบบกว่าจะซูมโอ้โห อย่างกระเต่าอ่ะครับผมผมบอกให้อย่างกระเต่าอันนี้คือผมพูดได้เลยนะว่าแบบเหมือนมากๆนะครับผมกว่าจะซูมคือ อะไรครับเนี่ยโอ้โห ดูมัน ยากนะครับถ้าจะให้เล่นแบบไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยเนี่ยมันก็ยากนะ นะ นะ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  อันนี้คือ skin ปืนเหรอครับ กับอันนี้คือปืนนะครับผม แล้วก็ท่าเต้น ท่ามีดบาดนะครับ นั่นไงท่ามีดบาดจริงด้วย นะครับผมมันก็น่าจะต้อง อันนี้คือ skin ปืน จะไม่ได้ให้ผมนะครับเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับผมจะไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ไม่มีคำว่าฟรีถ้ามีคำว่าฟรีผมได้แน่นอนนะครับผมเหมือนถ้าเต้นเนี่ยอ่ะได้แน่นอนนะครับผมถ้าเต้นนี่คือได้แน่นอนถ้าเต้นนี่ไม่ได้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีคำว่าฟรีเนาะ อ่ะผมจะดูใหม่อีกรอบสิ นานไง อย่าไปทำกันนะครับที่บ้านนี่ไปทำท่าแบบนี้นะ นะครับผมอย่าไปทำเลยนะเอออย่า <laughs> อย่าอย่าอย่านะครับผมอย่านะครับหนูน้องๆทางบ้านอย่าเอามีดไปขูดกันเล่นอย่าเอามีดไป เอ่อรับเล่นนะครับผมแล้วเอามากรีดอ่ะถ้ารับเนี่ยถ้าไม่โดนมือเนี่ยก็ เออไม่ต้อง คือได้อยู่นะครับแต่มันก็ไม่ควรทำนะครับแต่ว่า แบบถ้ารับแล้วอ่ะเอามีดมากรีดถ้าพ่อแม่ไม่อยู่เอามีดมากรีดมือไม่ได้นะครับเจ็บนะครับผมเจ็บนะ ไม่ใช่ว่าแบบแผลเล็กๆไม่เจ็บนะครับเจ็บนะครับผมเจ็บเจ็บเลยนะครับผม เจ็บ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 เลยนะครับผม รับแล้วเอ้าแล้วจะมาทำไมเนี่ย ก็รับแล้วอีกเหรอเออรับแล้วอีกโอ้ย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  โอ้ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ